สวัสดีค่ะ จากนี้ไปจะเป็นการสอนการใช้บทเรียนออนไลน์ WBI สำหรับนักเรียนนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม ม.4 ค่ะ ก่อนแรกนะคะ นักเรียนจะต้องลงทะเบียนในการเข้าใช้งานค่ะ ให้นักเรียนมากดที่ Register นะคะ จากนั้นจะมีช่องให้กรอก username email password และ confirm password ค่ะ username ก็คือให้นักเรียนกรอก STD และตามด้วยรหัสนักเรียนค่ะ จากนั้นให้กรอกอีเมลค่ะ และกรอก password ค่ะ พร้อมกับ confirm นะคะ จากนั้นกดที่ Register ค่ะ เมื่อได้แล้ว ให้ผู้เรียนมาลงชื่อล็อกอินเข้าใช้ค่ะ แล้วกดล็อกอินค่ะ เมื่อผู้เรียนทำการล็อกอินแล้วจะเข้ามาหน้าเว็บไซต์นะคะ ผู้เรียนจะสามารถคลิกเข้าไปในหน้ารายละเอียดต่างๆได้ค่ะ อย่างแรกคือหน้าเกี่ยวกับรายวิชาค่ะ การเข้าสู่บทเรียนต่างๆ การเข้ามาสู่บทเรียนก็จะมีหน้ารายละเอียดเป็นเมนูต่างๆนะคะ หน้าแบบฝึกหัดค่ะ การสั่งงาน การส่งงานค่ะ กระดานสนทนา และก็ผู้จัดทำค่ะ ผู้เรียนสามารถที่จะเปลี่ยนแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้ค่ะ ให้มาคลิกที่หน้าที่พลเมือง กดหน้าควบคุม แล้วก็มาที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ผู้เรียนสามารถจะเปลี่ยนธีมสี ต่างๆได้เองค่ะ แล้วก็ สามารถกรอกชื่อนามสกุล ข้อมูลติดต่อ เปลี่ยนรูปภาพ ได้ค่ะ หรือว่าสร้างรหัสผ่าน จากนั้นก็กดเมื่อ กรอกข้อมูลแล้วก็ให้กดอัปเดตข้อมูลส่วนตัวค่ะ จากนั้นมาที่หน้าเยี่ยมชมเว็บไซต์นะคะ ให้ผู้เรียนเข้าไปทำบทเรียน เรียนรู้บทเรียนต่างๆค่ะ อย่างเช่น อันนี้จะเข้าที่บทเรียนที่1นะคะ ให้นักเรียนไปที่แบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเลยค่ะ อันนี้คือผู้เรียนตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็กดถัดไปต่างๆค่ะ กดถัดไปแล้วผู้เรียนสามารถมาเลือก เรียนรู้ใน เรื่องต่างๆค่ะ จะเป็นสื่อให้ผู้เรียน เรียนรู้นะคะ เมื่อเรียนแต่ละบทแล้วก็ให้คลิกถัดไป ค่ะ ให้ผู้เรียนคลิกถัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ คลิกถัดไปจนมาถึงบทสุดท้ายค่ะ คือการทำแบบทดสอบก่อนเรียน ก็ให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วกด ส่งค่ะ เมื่อกดส่งแล้ว ให้นักเรียน มาดูการสั่งงาน ของคุณครูค่ะ เมื่อเข้ามาที่การสั่งงานแล้ว ให้นักเรียนกดที่ Continue Reading ค่ะ จะมีไฟล์ที่ผู้สอนอัปโหลดไว้ ให้ผู้เรียนกด ดาวน์โหลดค่ะ เมื่อกดดาวน์โหลดแล้ว จะมีให้กดเซฟค่ะ เมื่อกดเซฟเสร็จแล้วผู้เรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ให้ผู้เรียนมาที่ส่งงานค่ะ และให้ผู้เรียนกรอกรายละเอียดต่างๆ แล้วกดเลือกไฟล์ ให้เลือกไฟล์ที่ ผู้เรียน ต้องการส่ง แล้วก็กดส่งค่ะ จากนั้นถ้าหากผู้เรียนมีปัญหาอะไร หรือมีข้อสงสัยอะไรให้มาที่ กระทู้กระดานสนทนาค่ะ ให้เลือกที่ประเภทของกระทู้ และจะมีประเภทกระทู้ที่ ผู้เรียนต้องการที่จะดูว่ามีการตั้งกระทู้แบบไหนบ้าง หรือว่าผู้เรียนต้องการที่จะตั้งกระทู้ค่ะ อย่างเช่นข่าวสารทางการศึกษา ตอนนี้ข่าวสารทางการศึกษา มีกระทู้อยู่2กระทู้ค่ะ คือมีหนังสืออ่านเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ กับ มีหนังสือมาใหม่ ที่มีใครสนใจบ้าง แล้วก็เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างจะมี แบบฟอร์มในการสร้างกระทู้ใหม่ขึ้นมา ซึ่ง ผู้เรียนสามารถกรอกกระทู้ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะไปที่กระดานสนทนาและเพิ่มกระทู้ใหม่ค่ะ ตรงนี้ถ้าหากไปที่กระทู้ใหม่ จะมีที่กรอกหัวข้อกระทู้รายละเอียดต่างๆ แล้วก็จะมีให้เลือก ตรงฟอรัมค่ะ ว่าเราจะให้อยู่ในประเภทกระทู้ไหน เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วก็กดส่งค่ะ กระทู้ ที่เราส่ง ไปก็จะมาที่ ข่าวสารทางการศึกษา กระทู้ที่เราสร้างก็จะมาอยู่ ตรงคอลัมน์นี้ค่ะ ซึ่ง การใช้งานก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ เมื่อผู้เรียนต้องการเลิกใช้งานแล้วก็ให้กดล็อกเอาท์ออกเลยค่ะ การสอนการใช้บทเรียนออนไลน์สำหรับนักเรียนก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ